หนึ่งในการดำรงชีวิตของมนุษย์ก็คือการหาอาหาร แล้ววันนี้ผม free styles พรานเดี่ยว จะพาเพื่อนๆมาหาอาหารดูวิธีการล่าครับ วันนี้พรานเดี่ยวจะพาเพื่อนๆมาล่าปูดำ ดูบรรยากาศป่าที่เราจะเข้าไปหาวันนี้ครับ หนาแน่นไปด้วยรากโกงกางครับ สูงมากครับ ปีนป่ายลำบากครับ แต่แสงแดดยังพอมีครับ แต่อุปสรรคอย่างที่สองก็คือ น้ำขึ้นเร็วมากครับวันนี้ ยังไม่รู้ว่าหาได้ทันน้ำไหมวันนี้ เดี๋ยวตามมาช่วยกันลุ้นเลยดีกว่าครับ ไปกันครับ นี่ครับเจออีกรูแล้วครับ ผมเจาะไปหน่อยแล้วครับเดี๋ยวจะเอามือเช็คให้ดูครับ ว่ามีตัวหรือเปล่าครับ ครับเดี๋ยวตามมาลุ้นกันเลยดีกว่าครับ โอ้ย โอ้ยยังไม่ทันเข้ารูเลยครับ
โอ้ยโอ้ยนี่ โอ้ย
โอ้ยอยู่ตรงนี้เองครับ
จุดนี้ครับท่านผู้ชม
โอ้โห ตัวเล็กครับดีบอย่างเจ็บเลยครับเราจะเช็คกันหน่อยครับ
ครับกำลังเปิดกล้อง <laughs> เปิดก็โอ้ยทำไงวะต้องปากขบพันเดียว
โอ้ย
ต้องใช้ฟันขบครับท่านผู้ชม
โอ้โหแล้วหนีไปปล่อยกล้ามครับ
โอ้ยนี่ตรงนี้ไม่ต้องพูดถึงครับ เนื้ออ่อนครับท่านผู้ชมโอ้ยทะลุเลือดนี่พันเดียว
โอ้ ย โอ้แล้วตัวไม่โตครับ
อย่าเอามันเลยวะ
ไม่เอาครับโอ้โหโชว์แต่ความบาดเจ็บครับ
แหมกำลังจะถ่าย
ผมจะล้วงเข้าไปในสุดรูนี่มันอยู่แค่ปากรูนี่ครับเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ย
ครับตัวแค่นี้เองไหนดูนี่ใหญ่ปะ
นี่
โอ้ปล่อยเถอะอันเดียว
ตัวไปโตเลยครับเนี่ยครับ
ครับ
โอ้โห
กำลังจะเปิดกล้องถ่ายยังไม่ทันเปิดดีหนีพานเดียวก่อนเลยครับท่านผู้ชม
ไม่เอาครับ
<laughs> โอเคครับ โอ้ยเจ็บมากครับแบบนี้หนี
เจออีกรูแล้วครับ ข้างในกว้างเลยครับรูนี้
ตัวน่าสวยพันเดียว
มีลุ้นครับ ผมว่า ตัวไม่เล็กแน่ครับ
ครับ
เดี๋ยวลองขอเช็คดูก่อนครับ ว่าเสียงมันจะ แกร่งนะครับ
ตัวแน่นอนครับ
ให้พานแขกท้ายก่อนครับ เช็คก่อนครับ
ถ้ารูนี้ไม่มีกลับบ้านได้วันเดียว
โอ้ โอ้
มีครับท่านผู้ชมเสียงปู
โอ้
เปลือกหอยวะ <laughs> ปูครับท่านผู้ชม
โอ้
หนีบแล้วนี่
หนีบเลยครับ
อยู่ไม่ลึกก็เลยพันเดียว ออกไหมเดี๋ยวท่านผู้ชม ดูแบบเข้าไปในรูเลยครับท่านผู้ชมเดี๋ยวพันเดียวเราจะแย่ออกครับ เอาละครับ พันเดียวมาแต่งปากรูหน่อยว่าพันเดียว เฮ้ยก็ออกมาแล้วนี่เห็นปะ ปล่อยกลางแล้ว เสียงตัวสวยนะ
แข็งแน่นเลย
ครับไม่น่า
ผมว่าปูดำแท้แน่เลย
ครับไม่น่าจะมีตัวเดียวด้วย คานแล้วนี่เสียงคานทับขอแก๊กๆเลยวะ
ใช่ป่ะเอาด้ามหลุดครับ
อุ้ยปลากล้าม โอ้ตกตัวงามครับท่านผู้ชม
โอ้นี่ครับโอ้
ทองหลางไซส์ใหญ่ครับวันนี้ไม่ใช่ปูดำ ครับ
กันรุ่น นี่ นิ้วแตกนะครับ
เหลือกามเดียวเดี๋ยวให้พรานเดี่ยวล้วงครับ
เอาแล้วเอา
มาแล้วใช่ไหมพรานเดี่ยวใจเย็น มันมืดนะครับท่านผู้ชม
ลุ้นครับโอ้โห
ไม่ใช่อะไรขุดไม่ไหวก็มันอยู่ใต้ตอไม้ครับท่านผู้ชม
ตอไม้ใหญ่ด้วยครับ
ต้องแกโอ้ยออกมาแล้วครับโอ้ยฝีมือครับ
เอา
พรานเดี่ยวของเรา
ใบไม้มันบังหน้าครับ
เอาดีพรานเดี่ยวตัวสวยเลย
ขึ้นไปดานครับ
มาแล้ว มาแล้ว ครับ ออกแล้วออกแล้ว มาแล้วครับมาแล้วครับ
อ๋อครับโอ้
โอ้โหตัวใสสวยครับท่านผู้ชมโอ้โห
อ๋อครับ อ๋อครับอ๋อโอ้ย
เกือบกองจะมิงครับท่านผู้ชม
นี่ครับ โอ้ย
อุ้ย มีสองตัวพันเดียวนี่โอ้คาบมันวะ
โอ้ คาบมัน
อ๋อนึกว่าไม่ใช่สอง
โอ้โห
สุดยอดครับท่านผู้ชม
สุดยอดครับตัวนี้สวยครับผ่านครับ
โอ้ยไซส์ใหญ่อีกแล้วครับพรานเดี่ยวของเรา
โอ้โหประทับใจครับตามไปดูรูต่อไปดีกว่าครับ
ครับ โอเคครับ
เจออีกหนึ่งรูแล้วครับเพื่อนๆนี่ครับช่องเข้ามันอยู่ทางนี้ครับ ชะโงกหน้าไปเห็นพอดีครับ ว่ามันเป็นเนินดินขึ้นมาครับ มันขุดเอาทรายมาไว้ทางนี้ครับปากรูอยู่ทางด้านนี้ฮะ แต่ผมมาเจาะไว้ทางด้านนี้ เพราะว่าจะเอาตัวออกสะดวกกว่าครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันเลยดีกว่าครับ ว่าจะได้ตัวเล็กว่าตัวใหญ่ครับ ตามมาดูเลยครับ ทีมจะแคบนิดนึงฮะ เดี๋ยว safety ก่อน ใส่ถุงมือก่อน เช็คเลยเช็คกันเห็น โอ้วางอยู่ครับ วางอยู่ในตัว ปูดำหรือว่าปูใบครับเนี่ยแหละกลมเหลือเกิน พอก็เต็มรูครับ มันแหละตัวกลมๆ เป็นปูใบซะแล้วครับงานนี้ อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ เอาตัวออกโอ้โอ้โอ้ย เต็มครับ โอ้ย ออกยากมากครับ เต็มรูครับ ลุ้นครับลุ้น โอ้ย แบบว่าเต็มรูครับ โอ้โหมือสั่นแล้วครับ โอ้โห จะไม่ใบแล้วครับ จะปูดำครับ แหม โอ้โห ความพยายามสุดๆครับรูนี้ ไม่ติดอะไร ไม่ออกง่ายครับ ใส่จะใบจริงๆครับ มันลุ้นกันดีกว่าครับปูใบหรือเปล่า ใบกับใบยักษ์นะครับงานนี้ ออกนะครับ ปูใบครับ โอ้โห นี่ครับปูใบครับ คู่แข่งกับปูดำครับ นี่ครับ โอ้โห สัตว์ประหลาดแห่งป่าชายเลนครับปูใบครับ ครับ วันนี้เราคงต้องพอแค่นี้นะครับ ผมหาปูไม่ทันน้ำแล้ว ดูสิครับ น้ำไหลเต็มป่าเลยฮะ คงจะท่วมรูปูหมดครับ จะเดินหาลำบากมากครับถ้าน้ำเต็มแบบนี้ งั้นเรามาลากันด้วยภาพนี้เลยดีกว่าครับ สวัสดีครับ